สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวแกะกล่องนะครับเจ้าตัว Flair Pro 2 นะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำการรีวิวเจ้าตัว Flair Neo ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสามารถแบ่ง ได้ 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับสำหรับ Flair Espresso นะครับ ตัวเล็กสุดก็จะเป็นตัว Flair Neo นะครับผม แล้วก็ตัว Flair Pro 2 นะครับ จะเป็นตัวที่อยู่ตรงหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นรุ่นพี่อย่าง Flair 58 นะครับผม ซึ่ง Flair 58 เนี่ยก็สามารถแบ่งแยกเป็น 2 รุ่นย่อยอีกทีนึงนะครับผมจะเป็นตัว Flair ที่เป็นไฟฟ้าและก็ไม่มีไฟฟ้านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับ ซึ่งแพคเกจจิ้งนะครับก็จะมี เป็นลังกระดาษอยู่ด้านนอกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านในจะมี hard case นะครับอีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านในนี้นะครับ จะมีหูหิ้วให้ด้วย เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ โอเคเปิดออกมานะครับผมจะเจอ กระเป๋าอีกชั้นหนึ่งจะเป็น hard case นะครับสำหรับ เป็นตัวป้องกันเจ้า Flair Pro 2 นะครับ ไว้สำหรับเดินทางก็ได้พาไปไหนก็ได้นะครับ ครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ พอเปิดมาปุ๊บจะเจอตัว User Manual นะครับว่า มีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้าง ใช้งานยังไง นะครับ อะไรทำนองนี้นะครับผม หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเอาลังกระดาษออกไปครับผม จะเปิดกล่องที่เป็นกระเป๋ากันดูต่อเลยครับ โอเคครับ ขออนุญาต รูดซิปนะครับ โอเคครับผม เปิดมาแล้วก็จะเจอ ลักษณะเรียงรายกันอยู่แบบนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ด้านในนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นตัว ถาดรองน้ำหยดนะครับ หรือว่าเทรนะครับ ก็จะแบ่ง แยกเป็น สองชิ้นนะครับ ด้านใน เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ จะห่อหุ้มด้วยถุงผ้าลักษณะแบบนี้อีกทีนะครับผม ดูดีเลยทีเดียวคร ผม ชิ้นต่อไปนะครับผม อะไรเอ่ย โอเค เหมือนจะเป็น tamper นะครับที่ หุ้มอยู่กับตัว funnel นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Preheat Cap นะครับสำหรับตัว Chamber นะครับในการ ใช้ในการ preheat ก่อนการใช้งานนะฮะ ซึ่งตัว Tamper ของตัว Flair Pro 2 นะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยทีเดียวนะครับ ตัว Flair Pro 2 เนี่ยจะให้ Tamper มารู้สึกจะมีขนาดประมาณ 45.5 มิลลิเมตรนะครับผม เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ นี่ งานค่อนข้างดีเลยนะครับ สวยงามครับ น้ำหนักดีเลย พลาสติกนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับผม ส่วนด้านบนนี้จะเป็นโลหะนะฮะ ก็จะมี O-ring ชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เขียนอะไรเอ่ยตัวนี้เขียนว่า Fragile not water resistant นะครับ ก็มีโอกาสที่จะแตกได้แล้วก็ ห้าม หรือว่าไม่สามารถกันน้ำได้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่า Spout นะครับ ตัวนี้จะ มีหน้าที่ในการ รวบรวมสาย เส้นกาแฟนะครับ ให้รวมอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่เกิดการ channeling จะไม่หกเลอะเทอะนะครับ ก็จะ ไหล รวมลงไปในจุดเดียวที่เดียวนะครับผม รูเดียวเลยนะครับ ไม่หกเลอะเทอะแน่นอนฮะ ไปนะครับ ตัวนี้ก็คือ puck screen นะครับ puck screen ตัวนี้มีหน้าที่ในการคอยกระจายน้ำลงสู่ตัว ผงกาแฟนะครับ <coughs> ในบาสเกตนะครับผม ต่อไปไปดูกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Flare Body นะครับ หรือ คันโยกของเรานั่นเองนะครับ งานค่อนข้างดีเลยนะครับผม น้ำหนักที่ใช้ได้เลยฮะ จะมีตอกรหัสอะไรไปด้วยนะครับตรงนี้ ของ Flair Pro 2 จะหุ้มตัว กริปมาด้วยนะครับ จะเป็น แผ่นยางอยู่ตรงนี้กันลื่นนะครับ แต่สำหรับตัว Flair Neo นะครับ จะไม่ให้มานะฮะตัวนี้ กระชับมือขึ้นเยอะเลยนะครับ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรอีกบ้าง โอเค เปิดมาเจอตัวชุด Chamber นะครับผม Brew Chamber นะครับ Brew Chamber ของ Pro 2 จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะมี โค้งมนขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นยางหุ้มกันความร้อนอยู่ด้วย แล้วก็ในนี้ก็จะมีบาสเกตใส่ผงกาแฟนะครับ ปุ๊บ โอเคครับ ตัวบาสเกตของ Flair Pro 2 นะครับ จะมีลักษณะใหญ่กว่าตัว Flair Neo นะครับ ตัว Flair Pro 2 เนี่ย <coughs> สามารถบรรจุผงกาแฟได้ประมาณนะครับ ถ้าประมาณ 18 ถึง 24 กรัมนะครับผมตามสเปคนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นสุดท้ายกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่จะเป็นแผ่นโฟมนะครับ กันกระแทกนะครับ ระหว่างชิ้นบนและชิ้นล่างนะฮะ อันนี้สุดท้ายก็จะเป็นฐานนะครับ <coughs> ฐานที่ใช้กด สำหรับ Flair Pro 2 นะครับผม อันนี้ก็ด้านล่างก็เขียนว่าอะไรนะ Intact Idea อะไรนะ USA โหจะผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่า Flair Pro 2 เนี่ย หรือว่า Flairespresso นะครับ จะเป็นของ สัญชาติอเมริกันนะครับ โอเคครับ เกือบลืม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ชุดคิดนะครับ จะเป็นตัว ประแจหกเหลี่ยมหรือ Allen Key นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ชุดสกรูนะครับ ไว้ยึดสำหรับ ตัว body หรือว่าตัวกด นะครับ ยึดเข้ากับฐานตัว ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูอยู่ตรงนี้ให้ใส่น็อตตัวเดียวไปได้เลยนะครับ ขันให้แน่นนะฮะ แต่ถ้าใคร เคลื่อนย้ายบ่อยหรือว่า ใช้เดินทางบ่อยก็ไม่ต้องขันก็ได้นะครับ แค่เสียบเข้าไปเฉยๆแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องขันอะไรเลยสำหรับคนที่เดินทางบ่อยนะฮะ แค่นี้มันก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ตอนกดก็มันก็งัดกันอยู่แบบนี้นะฮะ มันจะไม่มีทางหลุด ยกเว้นเสียจากว่า คุณ ไม่ได้เอาไปไหนแล้ว ตั้งถาวรอยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถขันให้แน่นได้นะฮะ ก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม <coughs> เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาสาธิตวิธีการสกัด เอสเปรสโซ่นะครับ โดย การใช้ตัว Flair Pro 2 นะครับ ว่ามีวิธีการสกัดยังไงบ้าง หรือ Preheat กระบอก Chamber ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาทำคลิปให้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ